สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มาชมลูกวัวตัวที่เกิดล่าสุดของ Lert Farm ค่ะ ซึ่งสายแม่นะคะเป็นสายพันธุ์ Angus แม่มาเรียค่ะ สายพ่อนะคะ พ่อกองโต้นะคะ จาก A23 แลนด์เป็น Beefmaster เลือดร้อยนำเข้าจากประเทศอเมริกาค่ะ น้อง Tarzan Beefmaster C1 เพศผู้นะคะ เกิดวันที่ 6 เดือนพฤศจิกายน คริสตศักราช 2022 ค่ะ สำหรับแม่มาเรียนะคะ ก็คลอดง่ายค่ะ แล้วก็น้ำนมดี เลี้ยงลูกดี ส่วนเจ้า Tarzan นะคะ ก็กินนมเก่งมากค่ะ กินนมได้ภายใน 24 ชั่วโมง ยืนเองได้ กินนมเองได้ค่ะ ซึ่งถือว่าวัวสายพันธุ์ Beefmaster ก็คลอดง่ายนะคะ แล้วก็ลูกวัวก็มีพัฒนาการที่ดีค่ะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ น้อง Tarzan มีอายุ 12 วันค่ะ ซึ่งถือว่าแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์มากค่ะ จะเห็นได้ว่าน้อง Tarzan มีลักษณะสีผิวเหมือนสายแม่ค่ะ สายพันธุ์ Angus นะคะ สีดำแดงค่ะ ซึ่งในลักษณะสีผิวของวัวนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ถ้ามีอายุมากขึ้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งสายพ่อกองโต้นะคะ ก็เป็นสีแดงเข้ม แล้วมาเจอสายแม่ Angus ซึ่งดำแบบนี้นะคะ ก็เลยส่งผลให้สีผิวของเจ้า Tarzan ออกมาอย่างที่เห็นค่ะ ตามคลิปนะคะ น้อง Tarzan ก็กินนมเก่งมากเลยค่ะ ซึ่ง Lert Farm ก็รู้สึกยินดีมากๆค่ะ ที่ได้น้อง Tarzan มาอยู่ในคอกอีกตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะที่ Lert Farm มีสายพันธุ์ Beefmaster C1 ที่เป็นเพศผู้ 2 ตัวแล้วค่ะ แล้วก็เป็นเพศเมีย 1 ตัวค่ะ สำหรับคลิปนี้ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ทางเรายังมีแม่วัวนะคะ แม่พันธุ์พื้นฐานที่อุ้มท้องกับพ่อพันธุ์ Beefmaster อีก 2 ตัวค่ะ ที่ยังรอคลอดอยู่ค่ะ คือแม่ทองแก้วแล้วก็แม่มณีค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ สำหรับอาหารที่ทางเราให้กับวัวนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นข้าวโพดหมักข้าวโพดสับ ช่วงเช้าผสมรำค่ะ แล้วก็ช่วงบ่ายผสมหัวอาหารสำเร็จรูปค่ะ แล้วก็จะมีฟางแห้ง น้ำดื่ม แล้วก็เกลือแร่ประจำไว้ในคอกค่ะ หากวันไหนที่เราหาหญ้าได้นะคะ หญ้าของเราสามารถตัดได้ ก็ไม่ได้ทิ้งหญ้านะคะ ก็ยังมีหญ้าให้กินเช่นกันค่ะ แต่เนื่องจากช่วงนี้หญ้าแห้งไม่ค่อยมีคุณภาพค่ะ ทางเราก็เลยนำอาหารเสริมมาให้ วัวได้กินเพิ่มเติมค่ะ เห็นน้อง Tarzan แล้วก็อดที่จะหลงรักไม่ได้ค่ะ น่ารักจริงๆค่ะ ท่าทางก็ฉลาดมากเลยค่ะ ส่วนสำหรับรุ่นพี่นะคะ แม่กำไรทอง ก็พาน้องๆไปวิ่งเล่นอยู่ข้างนอกค่ะ แล้วก็พากันออกไปหากินหญ้าอ่อนในป่าที่อยู่ข้างๆกับคอกวัวค่ะ
ไม่ได้กินหรอกมันคุ้มกินหมดตรงไรขามือ
คิดว่าอีกไม่นานเจ้า Tarzan ก็ต้องออกไปวิ่งเล่นกับรุ่นพี่แน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ Lert Farm เสมอมาค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ